ตอนที่ ห้าสิบหก ในตอนที่หลินเทียนได้สติกลับคืนมานั้น มันก็เป็นช่วงเวลาเช้าของวันใหม่ หลังจากที่เขาลุกขึ้นยืนแล้ว เขาก็ได้กวาดสายตามองออกไปรอบๆ และก็ได้พบว่าตัวเองยังคงอยู่ภายในป่าทมิฬเช่นเคย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขากลับถึงมีสีหน้าผงะไป ก่อนหน้านี้เขาหมดสติภายในถ้ำ แต่ตอนนี้เขาดันมาอยู่หน้าทางเข้าของป่าทมิฬ อ้อ แล้วจีเอ๋อเล่า เขาได้กวาดตามองออกไปรอบๆอย่างรวดเร็ว หลังจากที่มองไปแล้ว ท่าทางของเขาก็หม่นหมองลงทันที เพราะเขาไม่พบร่องรอยของนางเลยแม้แต่น้อย จีเอ๋อ หลินเทียนได้ตะโกนออกมาเสียงดัง เขาได้เดินออกไปรอบๆ และค้นหาอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมง แต่น่าเสียดายที่เขาไม่พบร่องรอยของนางเลยแม้แต่น้อย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ตกต่ำ หลังจากนั้นเขาก็นึกได้ถึงความทรงจำทั้งหมด และสำรวจร่างกาย พร้อมกับพบว่ายังคงอยู่ดีทุกส่วน ดังนั้นคิ้วของเขาจึงได้ขมวดเข้าหากัน หลังจากนั้นเขายังคงทำการค้นหาต่อไปอีกสองชั่วโมง แถมยังกลับเข้าไปภายในป่าทมิฬอีกด้วย แต่เขาก็ไม่พบวี่แววอะไรอยู่ดี ดังนั้นจึงได้ยอมแพ้และล้มเลิกไป เขาได้มุ่งหน้าออกไปจากป่าทมิฬ ก่อนที่เขาจะสวมเสื้อคลุมสีดำ แล้วหันหลังเดินจากไป ที่ป่าทมิฬนั้นตั้งอยู่ไกลจากตัวเมืองมากๆ ดังนั้นหลังจากที่เขากลับมาถึงเมืองก็เป็นช่วงเวลายามบ่ายแล้ว เขาได้กลับไปยังสมาคมปรมาจารย์ด้านไขอาคม ก่อนที่จะส่งมอบดอกไม้ผีด้วยความระมัดระวัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้พนักงานถึงกับแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา ผ่านไปเพียงแค่สองวันเท่านั้น แต่หลินเทียนกลับนำดอกไม้ผีกลับมาจากป่าทมิฬได้แล้ว นี่มันน่าตกตะลึงมากๆ แต่ต้องรู้ก่อนนะว่าก่อนหน้านี้คนที่ส่งมอบเร็วที่สุดต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวมันถึงเจ็ดวัน ท่านไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยงั้นหรือ นางได้ถามกลับมา มันเป็นเพราะก่อนหน้านี้หลินเทียนได้บอกเอาไว้ ดังนั้นในตอนนี้นางจึงได้พูดกับเขาอย่างเป็นกันเอง ไม่เป็นอะไรหรอก แต่ข้าแค่เหนื่อยนิดหน่อย หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม ก็ดีแล้ว ดีจริงๆ นางได้พูดออกมา เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเสียชีวิตในภารกิจนี้มากมาย ตอนนี้ดอกไม้ผีนั้นขาดใบไปเพียงแค่หนึ่งใบ แต่มันไม่ได้ส่งผลเสียอะไร เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกีบของดอกไม้ เมื่อนางรับมาอย่างระมัดระวังแล้ว ก็ได้ส่งแต้มความสำเร็จให้กับหลินเทียน พลางพูดออกมาว่า แต้มทั้งหมดแปดร้อยแต้ม จะแลกเป็นหยาดจันทราทั้งหมดเลยหรือเปล่า อืม ช่วยหน่อยก็แล้วกัน หลินเทียนได้พยักหน้าตอบ งั้นโปรดรอสักครู่ นางได้เดินกลับเข้าไปด้านใน ก่อนที่นางจะหยิบเอาขวดหยกใบเล็กออกมา ซึ่งภายในบรรจุของเหลวสีเขียวเอาไว้ ขอบคุณมาก หลินเทียนได้รับมันกลับมาอย่างระมัดระวัง ก่อนที่เขาจะเก็บมันกลับไปในเสื้อ เก่อเจิ้งยังไม่กลับมา ดังนั้นหลังจากที่หลินเทียนได้กล่าวลาแล้วนั้น เขาก็ได้จากไปในทันที ไม่นานเขาก็กลับไปถึงที่พัก และกลับขึ้นไปบนหลังคาของที่พัก หลังจากที่เขาตื่นขึ้นตรงหน้าทางเข้าของป่าทมิฬ เขาก็พบว่าร่างกายของตัวเองกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ดีเหมือนเดิม แถมยังพัฒนาขึ้นเล็กน้อยด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะพักผ่อนต่อแต่อย่างใด ข่ายอาคมลมกรรโชก เขาได้หลับตาลงก่อนจะเริ่มทำความเข้าใจกับมัน มันเป็นข่ายอาคมระดับที่สาม ซึ่งมีความซับซ้อนกว่าข่ายอาคมรวบรวมพลังวิญญาณ และข่ายอาคมประสานมาก หลินเทียนได้ใช้เวลาอยู่กว่าสองวันสองคืน จนในที่สุดก็สามารถทำความเข้าใจกับข่ายอาคมนี้ได้ทั้งหมด ส่วนเรื่องของม้วนคัมภีร์นั้น เขาได้เตรียมเอาไว้ก่อนแล้ว ตอนนี้เขาขาดเพียงแค่น้ำหมึกที่ต้องผสมเท่านั้น หลังจากที่ผ่านไปไม่กี่วัน ข่ายอาคมลมกรรโชกม้วนแรกก็เสร็จสมบูรณ์ เฮ้ย หลินเทียนได้ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ก่อนที่เขาจะปาดเหงื่อตรงหน้าผาก ข่ายอาคมลมกรรโชกนี้มีการวาดลวดลายอยู่ทั้งหมดแปดขั้นตอน ซึ่งความยากของมันก็ไม่ธรรมดาเลย เขาได้ใช้เวลาอยู่กว่าสามวัน ก่อนที่เขาจะเริ่มวาดลวดลายข่ายอาคมนี้ออกมา หลังจากชิ้นแรกได้รับความสำเร็จแล้ว เขาก็เริ่มทำการสร้างข่ายอาคมชิ้นที่สองขึ้นมาทันที หากเทียบกับม้วนแรกแล้ว ครั้งที่สองนับว่าง่ายกว่าเดิมมาก เพราะถึงอย่างไรก็ตาม เขาก็ได้ผ่านประสบการณ์วาดจริงมาแล้ว หลังจากนั้นหนึ่งวัน เขาก็ได้ใช้หยาดจันทราไปจนหมด พร้อมทั้งสร้างข่ายอาคมลมกรรโชกขึ้นมาแปดม้วน ดีมาก ดวงตาของเขาได้เปล่งประกายออกมาทันที ความมืดเพิ่งจะผ่านพ้นไป ก่อนที่หลินเทียนจะกลับขึ้นมา เพื่อรับแสงอาทิตย์ในยามเช้า ตระกูลเซียว เขาได้มองออกไปยังนอกสำนัก พร้อมทั้งสีหน้าที่สยะยิ้มออกมา ข่ายอาคมของเขาเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่ผ่านช่วงเวลากลางคืนนี้ไป เขาก็จะนำบางสิ่งที่เป็นของตระกูลหลินกลับมา ในตอนนี้เอง ตาสัญลักษณ์ตรงหน้าอกของเขาได้เปล่งแสงออกมา ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงที่ถ่ายทอดเข้ามาในสมองของเขาโดยตรง ศิษย์สำนักจิวหยางทั้งหมดที่เพิ่งเข้ามาเป็นศิษย์ใหม่ให้มารวมตัวกันที่ลานฝึกภายในหนึ่งชั่วโมง หลินเทียนได้แต่ชะงักไป ตาประทับนี้มีความสามารถแบบนี้ด้วยงั้นหรือ ลานฝึกงั้นหรือ หลังจากที่เขาหยุดเท้าลง เขาก็ได้หันหลังกลับเข้าไปในที่พัก อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วเดินทางไปยังลานฝึกโดยทันที ตาสัญลักษณ์นี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาเป็นศิษย์ของสำนักจิวหยางแห่งนี้ ในเมื่อเสียงถูกส่งออกมาจากตาประทับนี้ ก็แสดงว่าเขาไม่สามารถขัดคำสั่งนี้ได้ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ไปถึงลานฝึก ลานแห่งนี้มีขนาดใหญ่มากๆ และตอนนี้มีเพียงชายวัยกลางคนกำลังกอดอกอยู่ข้างๆลาน หลังจากที่เห็นหลินเทียนเดินมาทางนี้ เขาก็ได้ถามออกมาว่า เจ้าเป็นศิษย์ใหม่งั้นหรือ ใช่ หลินเทียนได้พยักหน้าตอบออกไป ดี ชายคนนั้นได้แสดงสีหน้าที่พึงพอใจออกมา เพราะเขาเพิ่งถ่ายทอดคำสั่งออกไปได้ไม่นาน แต่หลินเทียนกลับมาที่นี่ภายใน สิบห้า นาที หมายความว่าหลินเทียนเป็นคนที่ตื่นเช้าและขยันมากๆ สำหรับเขาแล้ว คนขยันนั้นเป็นที่ชื่นชอบ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา จึงได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า เจ้ามีชื่อว่าอะไร หลินเทียน เขาได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เคารพ ชายวัยกลางคนได้ผงะไป ก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า เจ้าคือหลินเทียน ผู้มีพรสวรรค์ระดับเก้าดารางั้นหรือ ศิษย์ใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดงั้นหรือ เมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ เขาก็อยู่ในการทดสอบด้วย และได้รับรู้มาว่าทางสำนักได้รับผู้มีพรสวรรค์ระดับสัตว์ประหลาดมา หลังจากที่จบการทดสอบแล้ว หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างถ่อมตนว่า ผู้อาวุโสกล่าวชมเกินไปแล้ว เกี่ยวกับปริยาแบบนี้ของหลินเทียนนั้น ยิ่งทำให้ชายวัยกลางคนผู้นี้รู้สึกพึงพอใจยิ่งกว่าเดิม ผู้มีพรสวรรค์นั้นจะมีแต่คนชอบ แต่ผู้มีพรสวรรค์ที่ถ่อมตนนั้น จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกอยากเข้าหามากกว่า ไม่ต้องถ่อมตนไปหรอก ข้าว่าเจ้าเหมาะกับชื่อผู้มีพรสวรรค์แล้วแหละ ชายวัยกลางคนได้พูดออกมาอย่างตรงๆ และเขาก็มีชื่อว่าหลัวเซียว เป็นผู้รับผิดชอบในการฝึกฝนร่างกายของพวกเจ้าชั่วคราว หากว่าหลังจากนี้มีปัญหาอะไรก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อ ขอบคุณผู้อาวุโส หลินเทียนได้แต่แสดงความรู้สึกขอบคุณออกมา ไม่นานก็ผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่ศิษย์ใหม่มากมายจะทยอยกันมากว่าร้อยคน ซึ่งในหมู่ของพวกเขากว่าร้อยคน อยู่ในสภาพเสื้อผ้าที่ยุ่งเหยิง เพราะช่วงที่ตาประทับนั้นได้ส่งเสียงออกมา พวกเขายังคงนอนหลับไหลกันอยู่เลย เมื่อมองออกไปยังคนเหล่านั้นแล้ว หลัวเซียวก็ได้แต่ส่ายศีรษะซ้ำๆ จัดแถวภายในห้าลมหายใจ หลัวเซียวได้คำรามออกมาเสียงดัง กลิ่นอายที่เขาปลดปล่อยออกมานั้น ทำให้ศิษย์หลายคนที่นี่ถึงกับผงะไป พร้อมกับเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หลินเทียนเองก็มีท่าทีเป็นไปเช่นเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนชีพจรเทวะ แม้ว่ากลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาจะยังอยู่ห่างจากมู่ชิงและชีดง แต่ก็อยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่สาม หลัวเซียวได้กวาดสายตามองไปยังคนเหล่านี้ ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า ที่นี่เป็นสถานที่ฝึกฝนและบ่มเพาะพลัง แต่ด้านหลังนี้ยังมีสถานที่ฝึกพิเศษอยู่ มันได้แบ่งออกเป็นการฝึกฝนทางกายภาพ และฝึกฝนพลังฉี วันนี้ข้าเรียกพวกเจ้ามาที่นี่ ก็เพื่อจะให้พวกเจ้าเข้าไปหล่อหลอมร่างกายภายใน ตามข้ามา หลังจากที่พูดจบแล้ว หลัวเซียวก็ได้หันหลังและเดินออกไปอีกทางของลานฝึกในทันที ลานฝึกของสำนักแห่งนี้มันกว้างใหญ่มากๆ แถมตรงอีกฟากฝั่งหนึ่งก็มีประตูหินที่แตกต่างกันสองประตู มันได้ตั้งตระหง่านอยู่ และด้านบนของบานหนึ่งก็ได้สลักเอาไว้ว่ากายภาพ และอีกบานก็ได้สลักเอาไว้ว่าพลังฉี ซึ่งความหมายของมันก็ธรรมดามากๆ ฝั่งหนึ่งมีไว้เพื่อขัดเกลาร่างกาย อีกฝั่งมีไว้ขัดเกลาพลังฉี หลังจากที่มาถึงตรงนี้แล้ว หลัวเซียวก็ได้พยักหน้าให้กับผู้ดูแล ก่อนที่เขาจะเปิดประตูหินนี้ออก เข้าไป หลัวเซียวได้พูดออกมา ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปเป็นคนแรก ศิษย์ทั้งหลายได้เดินตามเข้าไปอย่างพร้อมเพรียง ก่อนที่จะมีหลายคนแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา เพราะความรู้สึกเมื่อผ่านเข้ามาในนี้ มันแตกต่างออกไปจากข้างนอกเป็นอย่างมาก พร้อมกับให้ความรู้สึกกดดัน หลัวเซียวได้มองออกไปยังผู้คนเหล่านี้ ก่อนที่เขาจะคำรามออกมาว่า ภายในสถานที่แห่งนี้มีข่ายอาคมที่ชื่อว่าคลื่นยักษ์ มันถูกวางเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าผลของมันก็คือ การเพิ่มแรงโน้มถ่วงที่นี่ทำให้การเคลื่อนไหวยากขึ้นกว่าเดิม ภายในสถานที่แห่งนี้ถูกแบ่งออกเป็นเก้าระดับ และยิ่งก้าวเข้าไปลึกมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้น ระดับที่สองมีแรงโน้มถ่วงเป็นสองเท่า ระดับที่สามก็สามเท่า จนถึงช่วงสิบเท่า สำนักแห่งนี้ก่อตั้งมานานแล้ว ซึ่งข่ายอาคมอื่นๆ ก็เหมือนกับข่ายอาคมลวงตา ที่ใช้ในการทดสอบเข้าเป็นศิษย์ ก็อาศัยปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมที่แข็งแกร่ง วางเอาไว้ด้วยกันทั้งหมดนี้ หลัวเซียวได้แต่มองออกไปยังพวกเขา ก่อนที่จะพูดออกมาว่า อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ ยิ่งแรงโน้มถ่วงเยอะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งหล่อหลอมร่างกายได้มากขึ้นเท่านั้น ลองคิดดูสิ ว่าหากเจ้าสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระภายในพื้นที่ระดับที่สองแล้ว ถ้าเจ้าออกไปยังโลกภายนอก เจ้าจะรู้สึกอย่างไร มันเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดยังไงล่ะ หลังจากที่คำพูดของหลัวเซียวเพิ่งจะจบลง ก็เกิดเสียงฮือฮาขึ้นมาทันที นี่เป็นหนึ่งในทรัพยากรบ่มเพาะของสำนักนั่นหรือ ดีมาก หากว่าอยู่ในที่แห่งนี้สักปี จะแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ ข้าพลันรู้สึกมีไฟขึ้นมาแล้วสิ ศิษย์หลายคนได้แสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมา ไม่เพียงแต่คนเหล่านี้เท่านั้น มันยังรวมไปถึงหลินเทียนก็ด้วย เขาได้แต่คิดอยู่ภายในใจว่า สมแล้วที่เป็นสำนักจิวหยาง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คงไปหาที่อื่นไม่ได้อีกแล้ว หลังจากที่เห็นเหล่าศิษย์แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมาอย่างมีความสุข หลัวเซียวก็ได้เสยยิ้มออกมาและกล่าวว่า อย่าเพิ่งรีบดีใจเถอะ เพราะแม้ว่าประโยชน์ของมันจะดีก็จริง แต่ขั้นตอนของมันยากลำบากมากๆ และถือได้ว่าเจ็บปวดเกินกว่าที่คนธรรมดาจะแบกรับได้ไหวล่ะ ข้าเองก็ยังเข้าไปได้เพียงแค่แรงโน้มถ่วงขั้นที่ห้าเท่านั้น หลังจากที่หยุดได้สักพัก หลัวเซียวก็ได้พูดต่อว่า ยิ่งไปกว่านั้น ในครั้งนี้ข้านำพวกเจ้าเพื่อเข้ามาหาประสบการณ์เท่านั้น เพราะหลังจากนี้โอกาสที่จะได้เข้ามาที่แห่งนี้ มันก็เป็นการยากมากๆ ส่วนเรื่องที่ว่ายากแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับระดับการทดสอบที่ผ่านมา ยิ่งเจ้าอยู่ในระดับสูงเท่าไหร่ ก็จะได้รับสิทธิ์การฝึกในที่แห่งนี้นานขึ้น หรือว่าน้อยลง ก็อยู่ที่ลำดับของพวกเจ้านั่นเอง